วันนี้ผมก็จะมาเปิด กล่อง DP 120 ครับไม่ใช่20 กล่อง DP 20 DP ครับ กล่องสุ่มใบออฟขั้น high ครับ ก็คือขั้น six metal นั่นเอง ผมก็จะ เปิดประมาณ50หรือเปล่านะเดี๋ยว ต้องเอาจาก คลัง PW สิเฮ้ย เนี่ย1 2 3 4 5เดี๋ยวใจตัวนี้ไปช่อง2เผื่อมันล้น 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 12 23 15 7 18 19 30 31 32 33 4 35 2 37 38 39 40โอ้โล่งเลย มีเท่าไหร่เนาะ มี54กล่องแต่เรา DP พอไหมไม่พอ ประมาณ54กล่องครับ กล่องสุ่มใบออฟขั้นไฮ54กล่อง ที่ใช้ DP 20 DP ในการแลก มาครับ ถ้าผม ไปลงดัน พวก120 135ส้มนี่น่าจะ ได้มั้งพวก กล่อง DP พวกนี้ รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนี่ยพวกใบออฟแอมใบคีเรตคีดาเมจ ต่างๆนานาเนี่ย ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ แค่นั้นแหละ ไม่ได้ก็แค่มาเปิดโชว์ฮะ54กล่องครับงั้นเปิดเลย เปิดรวดเดียวดีกว่า54กล่อง เปิด stop ก่อน งั้นเปิดต่อเลยอีก25กล่อง ไออีกแล้ว ตกลง ก่อนจะมาดู โอ้โห มันก็ดูยากเลยนะ พวกใบ7ใบ เฮ้ย ได้7ใบเลยใบ weapon นี่ ใบ cri damage weapon 7ใบเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเยอะมากเลย Attack MP Attack Rate Magic Attack Attack Random แล้วพวก Random ก็ไว้คลังก่อน Critical Damage ไว้คลังก่อน MP Absorb ขายทิ้ง Critical Damage ก็เอาไว้2ใบก็ Attack Rate เอาไว้ Random ก็เอาไว้ MP โอ้ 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 HP Absorb 54กล่องมันก็ยังไม่มาเดี๋ยวพวกใบ Max Crit Rate ใบ Critical Rate ใบ Sword Magic โอ้โหดูจากเหรียญแล้วก็น่าจะต่ำเตี้ยเล่ดินนะที่ ใบพวกนั้นจะออกมา ก็คือนั่นแหละ นี่มาก็ไม่เป็นไร ได้ใบ weapon คี damage มา7ใบน่าจะได้เงินอยู่พอสมควรนะ ตีที่ประมาณ 5M ใช่ไหม5 7 35 35M โอ้เยอะอยู่ อ่ะเก็บไว้ดีกว่าไอ้พวกนี้ โอ้โห ไม่ได้แล้ว ไม่มาเลย คือถ้าจะซื้อมา เอาดีแลกดีทีมาเปิดเล่นก็ได้ครับอย่างนี้ แต่ถ้าจะมาดองแล้วเปิดรวดเดียวมันเปลืองช่องครับ ถ้าเรามีของสำคัญกว่าอยู่ในช่องเก็บของนี้ ไม่ต้องดองดีกว่า เปิดก็ซื้อก็คือซื้อมาเปิดเลย เน่าก็เน่าไปดีก็ดีไปถ้าได้ดีก็เอา มาใช้หรือมาขายก็ไม่ดีก็เอามาโยนร้าน หรือลบทิ้งก็ได้ ให้พวกใบพวกนี้ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม ว่าวิดีโอหน้านี้ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ ไปดีกว่า หาลง190แล้วนี่พอตะโกนแล้ว <laughs>